คุณผู้ชมคะสงกรานต์อีกแล้วค่ะเล่นน้ำกันสนุกชุ่มฉ่ำไปเลยนะคะอากาศก็ร้อนอบอ้าวนะคะหน้าตานี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าวิธีการที่เราจะต้องรักษาความสวยความงามไว้เนี่ยเป็นเรื่องหลักของผู้หญิงเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปพบกับกูรูเทลมีในช่วงทีเด็ดความงามค่ะ สนับสนุนช่วงทีเด็ดความงามโดยเครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมี
กลัวผิวเสียนะคะกลัวโดนแดดเลียผิว
กลัวดำค่ะ เพราะว่าเดือนเมษาเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดก็ต้องหลบแดดอยู่แต่ในบ้าน
เมษาเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการยังไงในการบำรุงผิวคะ
เราจะเลือกครีมบำรุงชนิดไหนเพื่อใช้ปกป้องผิวหน้าของเราจากแสงแดด โดยเฉพาะเดือนเมษาเดือนที่ร้อนที่สุด ผิวหน้าของเราควรได้รับการปกป้องนะคะ Tell Me Extra Step Sun Shield Facial Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก เป็นครีมกันแดดที่ให้เฉดสีกลมกลืนเข้ากับสีผิวของคุณที่สุด และสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิว ไม่ว่าผิวของคุณจะเป็นผิวแห้ง ผิวมัน ผิวธรรมดา หรือผิวผสม ใช้ Tell Me Extra Step Sun Shield Facial Cream ทุกครั้งก่อนแต่งหน้านะคะ ด้วยประสิทธิภาพในการปกป้องผิวหน้าของคุณจากแสงแดด ด้วยค่า เอส พี เอฟ ที่สูงถึง ห้าสิบ เท่า ค่า พี เอ บวกบวกบวก ที่สามารถปกป้องผิวของคุณจากแสงแดดได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง และที่สำคัญด้วยค่า พี เอ บวกบวกบวก ซึ่งปกป้องแสงแดดที่ก่อให้เกิดมะเร็งที่ผิวหนังอีกด้วย และเมื่อคุณสาวๆใช้ Tell Me Extra Step Sun Shield Facial Cream แล้ว ก็ไม่ต้องกังวลกับแสงแดดอีกต่อไป ตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้ จะกลายเป็นเมษาหรรษา ให้คุณสาวๆเผยผิวหน้าสวยได้อย่างมั่นใจค่ะ
เป็นคนทำงานกลางแจ้งตลอดเลยค่ะ จะเจอแสงแดดจัดมาก มีปัญหาเรื่องผิวหน้ามาก ใช้ครีมกันแดดนี่มันจะมันเหนอะเลย แล้วไม่เคยถูกกับหน้าเลย พอมาเจอตัวนี้นะคะ ดีมากๆ ประทับใจมาก เนียนเรียบสนิทไปกับหน้า เติมแป้งไม่ต้องบ่อยค่ะ อยู่ได้ตลอดวัน
และสำหรับทีเด็ดความงามกับกูรูเทลมีวันนี้ ขอเสนอ Tell Me Extra Step Sun Shield Facial Cream Natural Color ที่มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก จากราคาปกติ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท พิเศษเหลือเพียง หกร้อย บาท หรือเมื่อโทรและส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้
สนับสนุนช่วงทีเด็ดความงามโดยเครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมี